เฝือกที่คอที่วันนี้คุณทักษิณใส่ไปเชียงใหม่นะครับ เรียกว่าอะไรผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับ เฝือกที่คอที่วันนี้คุณทักษิณใส่ไปนะครับ ที่เชียงใหม่ เรียกว่า soft collar หรือเฝือกอ่อนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะจำกัดการเคลื่อนไหวของข้อต่อบริเวณคอนะครับ อุปกรณ์เนี่ยทำมาจากพวกฟองน้ำพยุงนะครับ ตัวเนี้ยจะไม่แข็งจนเกินไปนะครับ ก็จะช่วยจำกัดการเคลื่อนไหวไม่ให้ก้มหรือเงยคอมากเกินไป แบบที่สองครับ จะจำกัดการเคลื่อนไหวมากขึ้น เรียกว่า hard collar ตัวเนี้ยมีพวกพลาสติกเนี่ยอุปกรณ์คอมากขึ้นนะครับ ก็ยิ่งจำกัดการเคลื่อนไหวคอมากขึ้น และแบบที่ 3 อันเนี้ยจะแข็งที่สุดเรียกว่า Philadelphia collar ทำมาจากพวกโครงเหล็กนะครับ ตัวเนี้ยจะใช้ในกรณีผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ หรือว่ากระแทกคออย่างรุนแรง หรือ whiplash syndrome นะฮะซึ่งแบบที่3เนี่ยโอ้เป็นการจำกัดคอที่ fix ไว้เลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียงตามลำดับการเคลื่อนไหว ก็จะมี soft collar จำกัดการเคลื่อนไหวน้อยสุด อันกลางคือเป็น hard collar และอันที่ 3 คือ Philadelphia collar อันเนี้ยจะ limit การเคลื่อนไหวของคอมากที่สุดครับ